ทำไมปุ่นไม่ช่วยคุณหัสดินนะทำไม ปุ่นเป็นหมอทำไมปุ่นไม่ช่วยเขาอ่ะ ปุ่นสัญญาแล้วนี่ ปุ่นสัญญา อุ๋มแปลกใจนะคะ ที่พี่ไอไม่รู้เรื่องที่พี่ป่านไม่กับคุณหัสดินอะ
เรื่องความรักนี่นะ มันเป็นเรื่องของคนสองคน ไม่ใช่คนที่สามหรือคนที่สี่
ความรักหรืออะไรกันแน่คะพี่ป่าน อุ๋มไม่เชื่อหรอกนะคะ ว่าพี่ป่านจะรักคุณหัสดินจริงๆอุ๋มใช่ไหมคะพี่ป่าน พี่ป่านทำแบบเนี้ยเพื่อที่จะแยกอุ๋มออกจากคุณหัสดินเพื่อจะให้อุ๋มกลับไปดีกับปุ่นใช่ไหมคะ ยายอุ๋มทำไมอะคะ ปุ่น ปุ่น คุณหัสดินเป็นยังไงบ้างอะปุ่น คุณหัสดินเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ฟื้นครับ
ยังไม่ฟื้นเหรอ ทำไมอะ เขาเขาเป็นอะไรอะปุ่น ทำไมถึงยังไม่ฟื้นล่ะทำไมอะ
ผม ปุ่นพยายามเต็มที่แล้วนะ
ไม่อะปุ่น ในปุ่นสัญญาแล้วไง ว่าปุ่นจะช่วยคุณหัสดินเต็มที่อะ ทำไมอะทำไมปุ่นไม่รักษาสัญญา ทำไมอะปุ่นทำไมปุ่นไม่ช่วยคุณหัสดินนะทำไม ปุ่นเป็นหมอทำไมปุ่นไม่ช่วยเขาอะ ปุ่นสัญญาแล้วนี่ ปุ่นสัญญาแล้วนี่ ทำไมอะ คุณหัสดิน คุณหัสดิน พูดกับผมสิคะ พูดกับผมสิคะคุณหัสดินคุณหัสดินพูดกับผมสิคะ
ใจเย็นๆก่อนสิคะ
หมายความว่า คุณหัสดินเขา
คุณหัสดิน คุณหัสดินพูดกับผมสิคะ
รบกวนคนไข้ไม่ได้นะคะคุณ
พูดกับผมสิคะคุณหัสดินพูดกับผมสิคะ
ใจเย็นๆก่อนสิคะ ตอนนี้คนไข้พ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ
อะไรนะคะ
เขาปลอดภัยแล้วค่ะ แต่ยังไม่ฟื้น ขอโทษนะคะ
คุณปลอดภัยแล้วคุณหัสดิน คุณไม่เป็นอะไรแล้ว
เธอรักที่ตรงไหน เธอรักที่ใจหรือนอกกาย อยากจะรู้จริงๆบอกฉันให้เข้าใจ เธอรักที่ตรงไหน
เธอรักที่ตรงไหน
เธอรักที่ใจหรือนอกกาย